สวัสดีครับผม กลับมาอีกครั้งนะครับ ของผมโรเจอร์ครับจาก 946 Tourism Channel วันนี้ก็อยากกลับมาคุยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ชีวิตในการทำงาน ในโรงแรม วันนี้ก็เลยเชิญน้องต้นนะครับมาพูดคุยเกี่ยวว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะฮะมีอะไรที่จะแชร์ประสบการณ์นิดนึงให้กับพวกเราฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะก็ที่ผ่านมาก็คือมีเรื่องเกิดขึ้นหลายรูปแบบนะคะอย่างหนึ่งก็คือจะมีเรื่องของแขกเดี๋ยวเราเล่าเรื่องแอบเมาท์มอยลูกค้านิดนึง
ได้ครับ
นะคะปกติเนี่ยเวลาพี่โรเจอร์ไปพักโรงแรมเนี่ยแล้วเราจะต้องส่ง name list ไปให้ส่วนใหญ่เวลาเราได้รับเราจะได้รับเป็นประมาณไหนคะจะมีชื่อลูกค้า
ใช่ครับ
อายุ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะวันที่เข้าพักอะไรอย่างนี้แต่ของต้นเนี่ยต้นก็ได้รับเหมือนกันแต่มันน่าแปลกใจตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมมีรายชื่อแปลกๆเช่นมีโรเจอร์มีแดเนียลมีบ๊อบบี้มีอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วอายุเนี่ยมาแบบแปลกๆแปลกๆยังไงรู้ไหม
ครับ อืม ครับ ครับ ฮะ
3 เดือน5 เดือน
คิดว่าเป็น infant baby
โอ้ใช่นึกอย่างนั้นเหมือนกันทางโรงแรมก็เลยบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เราต้องเตรียม
แล้วปะ
baby cot แล้วเราจะมี baby cot พอหรือเพราะว่าอายุแบบน้อยๆทั้งนั้นเลย1
อ่า
ขวบบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ปรากฏว่าก็เช็คกลับไปเช็คไปเช็คมาเขาบอกว่าอ๋อไม่ใช่ค่ะจริงๆแล้วรายชื่อคนเนี่ยมีประมาณอยู่4-5 คนคือเจ้าของเนี่ยคือ1คนเขาเรียกว่าไม่ใช่เจ้าของผู้เข้าพักที่เป็นเจ้านาย1 คนที่เหลือเขามี
ครับ
nanny มา
โอ้โห
ประมาณ4-5 คนที่เหลือที่อายุน้อยๆทั้งหลายเป็นลูก
มันคืออะไรครับ
คืออะไรดีคะสี่ขาที่เขาชอบกัน
ลูกหมานะฮะ
ใช่ค่ะมีทั้งลูกหมาแม่หมาคือน้องหมาดีกว่าต้องเรียกอย่างนี้
โอ้โห โอเคโอเค
เป็นพวกน้องหมาทั้งหลายมา
ปั๊ปปี้
ใช่ซึ่งปกติโรงแรมก็ไม่ค่อยอนุญาตให้เข้าพักแต่อันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นวิลล่าเป็นบ้านพักของเขาเลยก็คือ
VIP ส่วนตัว
แล้วเขาก็ดูแลมาอย่างดีบินมาแบบว่ามาน้องหมาเหล่านี้เขาเป็นหมาเซเลบ VIP เขามา private jet โอ้ยิ่งกว่าเราอีกมาถึงปั๊บเขาก็แบบว่าลงเครื่องปั๊บมี
โอ้โห
nanny ดูแล nanny หนึ่งคนดูแลน้องหมาสามตัว
โอ้โหยิ่งกว่าคน
มีเตียงของเขามาเองมีอาหารมีทุกอย่างคือไม่ทำเลอะเทอะเปรอะเปื้อนเลย
อื
ค่ะก็คือเจ้าของเหมาทั้งหมดเลย
ม แล้วแขกที่มานี่จากชาติไหนแชร์ได้ไหมฮะ
อันนี้เป็นทางยุโรปดีกว่าค่ะใช่ทางนั้นไม่ใช่คนไทยค่ะ
ยุโรปโอเค โอ้โห เราต้องไม่ธรรมดาเลยนะฮะ
ไม่ธรรมดาค่ะมา private jet ด้วยอ่ะ ก็ไม่ธรรมดาแล้วใช่แล้วมาแล้วก็ติดใจในเรื่องของการบริการน้องหมาได้ผ่อนคลายเจ้าของได้ผ่อนคลายเขาก็บอกกันว่าเอองั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้านะ
อ้าวโหงั้นไม่ต้องพูดถึงเลย อืม
ไปต่อพอดีโรงแรมมีเครือที่จังหวัดอื่นเขาทั้งคณะจะไปพักผ่อนกันต่อ
อืม อ๋อ โอเคแล้วจบทริปไปเป็นไงฮะลูกค้า happy ไหม
ค่ะ ก็ happy ดีค่ะ happy ดีเพราะเราดูแลดีหมดเลยทั้งน้องหมาและผู้เข้า
นะฮะให้น้องหมาเขียนคอมเมนต์ด้วยนะรีวิว
พัก น้องหมาอ๋อใช่สมัยนั้นเนาะใช่ใช่ค่ะของพี่มีอะไรแปลกๆไหมอ่ะ
โอ้โห ของพี่ก็มีนะเคยจัดครั้งหนึ่งเจ้าชายจาก
พี่เจออะไร โอ้ ท่านชีคปะเนี่ย
ทางตะวันออกกลาง
ค่ะ
มาเป็นชีคเข้ามาปุ๊บเขาเอา พ่อครัวส่วนตัว
อืม
กระเป๋าเข้ามาเป็น10 10คันรถตู้10คันกระเป๋าที่เข้ามาพัก
โอ้โฮ คือนี่คือชิคท่านเดียว
private ชีคท่านเดียวกับ Family แล้วเอาพ่อครัวมาทำเอง
โอ้ โอ้
แล้วก็วัตถุดิบสั่งซื้อกับโรงแรมแต่พ่อครัวเป็นคนทำเพื่อทำอาหารให้ถูกปากชีค
โอ้โฮ อืม อ๋อ
แล้วก็ กระเป๋าเนี่ย10คันรถตู้
มีวัตถุดิบมาเองเลย
วัตถุดิบไม่สั่งกับโรงแรมไป
อ๋อ
แต่พ่อครัวเขาทำ
อ๋อ
นี่แล้วก็ขอความร่วมมือว่าเอาพ่อครัวเขาไปทำในครัวของโรงแรม
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในที่ที่เคยประสบการณ์มา
อา
ก็แปลกดีฮะ
อะฮะใช้โรงแรมหรือว่าเขามีอ๋อก็คือถึงเวลาลงมาทำแล้วก็เสิร์ฟให้หมด
แต่ ครัวโรงแรมครัวโรงแรม แต่เขาจ่าย ให้หมดเลย
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผมก็ใช้ได้นะ
ได้ค่ะ
ก็โอเควันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะฮะในการที่เรามาแชร์เรื่องราวให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะฮะก็ถือว่าวันนี้
ใช่ค่ะก็ ค่ะ ใช่
ก็
เดี๋ยวลองติดตามกันดูเราอาจจะมีอะไรที่ใหม่ๆหรือว่าแปลกๆมาเล่าให้
ครับ
สู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะคะก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ946 Tourism ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ